น่านเงียบ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่บูสวัสดีครับ
นะครับ
ตอนนี้พวกเราสามหนุ่มสามมุมนะฮะก็จะทำการ เข้าป่าละแมะ ละเมาะนะครับไปหาบางสิ่งบางอย่าง มาดูกันว่า สิ่งนั้นคืออะไร นะฮะนี่ก็ เช้าเช้าบรรยากาศสดชื่นสดใสนะครับ อยู่ที่ อำเภอมวกเหล็กสระบุรีเนาะตอนนี้นะครับ พาทุกท่านมาหากิจกรรมทำเล่นๆกันนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับอากาศดี ชอบจังเลยนะฮะ อู้หนูเขาทำอะไรกัน
ดูตรงตรงแถวนี้ก่อนนะพี่
หาของป่าเหรอฮะ อยู่ตรงไหน มีใช่ไหม นี่ครับมาบอกแล้วใกล้แล้วว่าสั้น พี่เบียร์บอกว่ามีแล้ว เรามาดูกันว่ามันคืออะไร
ทางนี้ลกเข้าไป
รกเหรอ
นี่
ฮะ
เข้าทางนี้มันโล่ง
ตอนนี้พี่บุกับพี่เบียร์ก็ มาโอ้ ส่วน กัปตันกับปุยนี่ไปวัดนะฮะ พากันไปวัด
มา
ไปลุยพี่
เข้าป่าบ่อยๆกินนี่จิ๊บ
นี่ แค่นี้จิบจิบเหรอ มาเดี๋ยวพ่อเข้ามั่ง โอ้แค่นี้จิบจิบ
มาเอกเจอแล้ว
เจอเหรอ
ได้ยินเสียงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ถึงจะยังไม่เห็นแค่ได้ยินเสียงนะ
มันได้ยินเสียงขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้ยา พี่น้อง เจอแล้วได้ยินแล้วว่าสั้น เจออะไรได้ยินอะไร
นี่ไง
ไหน
นี่ไง
ไหนอ่ะ อ๋อหุ้ยรังใหญ่ๆเลยอ่ะ
อะไร ว้าว
รังใหญ่ๆ
โอ้เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะตรงไหนมุมเลย
แต่มันไม่ค่อยใหญ่
มีกี่รังเนี่ย
มันมีรังนี่แล้วก็
นั่นทุกท่านเห็นบ่
แต่หัวแต่หัวน้ำหวานนี่นี่เยอะนะ
ผึ้งนะฮะนั่นคือรังผึ้งนะฮะ โอ้
แล้วจะเอายังไง
เอายังไงอ้าวพี่เวียเอายังไง พี่เบียบอกว่าผึ้งแค่นี้มัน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 ต้องเราต้องเตรียมทางหนีทีไล่ไหมหรือว่า
ใช่เตรียมทางก่อน
โอ้จะกระโดดทางไหนวะเนี่ย
ไปกันนะ
<laughs> ไม่ไม่แต่มัน
<laughs>
ไม่ไม่ค่อยทำนี่
ไม่ใช่ใช่ไหม แล้วก็บอกว่า โดนผึ้งต่อย หรือแตนต่อย <laughs> พูดพูดดักไว้ก่อน
ไปตามไหน
พูดดักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่า คุณ ดูก่อนฮะนายพี่เบียร์มืออาชีพนะพี่เบียร์บอกว่า ขึ้นเขามาบ่อยคือเขาแถวนี้นะฮะทุกท่านอของป่าก็เยอะนะเนาะ
เยอะครับ
เยอะนะครับเพราะว่า มันภูเขาเยอะหลายลูก
จากมดกัดเป็นเดนต่อย
ช่วง ประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วตอนที่ผมมาใหม่ๆเนี่ย ยี่สิบภูเขาแถวนี้จะเป็นประเภทแบบ ต้นไม้น้อยเนาะ
อือฮึมันโล่งเลยแถวเนี้ย
กึ่งกึ่งหัวโล้นนะแต่เดี๋ยวนี้ต้นไม้เยอะมากนะครับ ต้นไม้ขึ้นเยอะมากนะครับเขาก็อนุรักษ์อะไรกันเก็บไว้อย่างดีเลยเนาะ นะครับทีนี้ทั้งมดแดงของปงของป่านะครับเขาก็อนุญาตให้เราหามาบริโภคได้นะฮะหาอยู่หากินเป็นว่าจังสัน
แต่สัตว์ใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้หา
อืมแต่สัตว์พวกใหญ่ๆพวกอะไรเขาไม่ให้ล่านะครับ
หมีเหรอ
ก็จะมีพวกหมีพวกหมาจิ้งจอกนะแล้วก็ลิงนะฮะอยู่บนเขาแถวนี้นะมีนะครับยังมีอยู่บางครั้ง คนขึ้นไปหาของป่าเนี่ยก็เจอหมีไล่เหมือนกันนะครับ เจอหมีไล่ที่เห็นหมีนะครับ ต้องวิ่งนะเพราะว่าเห็นหมีนะครับ
อืม
แป๊บนึงเดี๋ยวผมมา
อ่ะนี่ตอนนี้เตรียมก่อนเตรียม ทางนี้ที่ไล่เตรียมว่าจะทำกันยังไงเอายังไงนะครับเพราะว่า ระบบ เอ้ยไม่ใช่ระบบ
มันนี้ไปหนาว
หลังมันอยู่ข้างบนนะนู่นมันอยู่ข้างบนนู่นแล้วเราจะ จัดยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์ก่อนเพราะว่าเป่าควันเป่าควันสักหน่อยแล้วก็ ขึ้นไปตัดกิ่งจิ๊กนี่ประสันแผนแผนแต่จะเป็นไปตามแผนหรือเปล่าฮะ เป็นไหม
ไม่รู้
โอเค ปู่บอกไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรารอดูสักครู่ให้พี่เบียร์ไปเอาอุปกรณ์เพิ่มก่อนนะครับ เอาครับเอาครับเริ่มแล้วอุปกรณ์เสริมมาแล้วนะฮะทุกท่านก็ต้องใช้ บันไดเลื่อนนะฮะที่เราสั่งเข้ามาจาก ดาวอังคารนะ <laughs> ระวังร่วงนะ
สู้นะ
สู้ๆนะพี่ผู้อยู่ข้างหลังนะ <laughs> อ่าพี่เบียร์บอกพี่เบียร์มีควันนะครับพี่เบียร์ก็จะใช้ระบบรมควัน นะครับรมควันพิเศษนะ
ควัน
ได้ไหมเนี่ย เออเออเออ คือมันมีต้นกระถินแล้วก็จะเป็นต้นหนามนะต้นหนามเยอะนะฮะทุกท่านมันก็เลยขึ้นไปลำบากนะครับ นะอุ๊ยไข่นกนะครับ โอ้นก นกเยอะเนาะรังนกก็เยอะนะ มา โอเค กิ่งไม้เล็กๆต้องกัน โอ้สูงอยู่นะถึงอะเบียร์ถึงอยู่ตั้งตั้งโต๊ะตรงนั้นตั้งเก้าอี้ตรงนั้นได้ไหม โอ้เป่าแล้วครับเป่าแล้วควันมาแล้วควันมาแล้วครับพี่เบียร์บอกว่าขอใช้ควันนะ นี่นี่นี่สูตรนี่ สูตรนี่สูตรลมควันนะฮะ เห็นไหมโอ้เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมก่อน อุ้ยระวังระวังระวังตก ระวังระวัง เออ ไม่เห็นนะ เป่าควัน คือตัวเขายังเต็มรังอยู่เลยตอนนี้ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนึงนะเพราะว่าเรา กิ่งไม้เยอะนะครับ โน่นโน่นข้างในโน่นอาจจะมองไม่เห็น โน่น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 
เมาแล้ว
เมาแล้ว
ผมนี่แหละ
คนเมาเลยใช่ไหม
เมาแล้ว
เมาควันแล้วตอนนี้ เฮ้ยดู มาแล้ว ตัวตัวเขาออกแล้วเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหนั่นนั่นนะ โอ้ระวังนะ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว โอ้ โห เอาจานมาใส่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็น
บุเอาถุงมาเลย โอ้ แตกกระจึงหมดแล้ว โอ้โห เงียบไว้เงียบไว้ ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นระทึกลุ้นระทึก ลุ้นระทึกนะ ลุ้นระทึก นิ่งไว้นิ่งไว้ อย่าพูด ตอนนี้ตอมเต็มหัวผมแล้ว
อยู่เฉย
อยู่เฉยๆนะครับอย่าหายใจ ตอนนี้ต้องเงียบไปก่อน ได้ยัง ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว ได้มาแล้วพี่เบียร์ มามา
อ่ะ
บูรับกับพี่เบียร์เร็ว
กูรับเลยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรแล้ว
เมาแล้ว
เมาแล้วเมาแล้ว คนก็เมาแล้วตอนนี้ผึ้งก็เมา
เทออกไปข้างนอกเลย
เอาไปออกไปเคลียร์กันข้างนอกก่อน
<laughs>
<laughs> อ่าทุกท่านตอนนี้ก็ได้มาแล้วหนึ่งนะครับ ผลงานโอ้ยทุลักทุเลออกมานะทุกท่านตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งโอ้โห
น้ำหวานเยอะเด้
ยา
ไข่ก็เพียบ
เพียบเลย
ไข่เต็มรังเลย
สุดยอดฮะเอาอ่ะโชว์ดิพี่ผู้
อยากกินแล้วอะ
อยากกินแล้วเหรอ <laughs> ไปไปเอาอีกหนึ่งหนึ่งรังฮะ พี่เบียร์บอกว่า
ไปหลังเล็ก
มีสองรังนะฮะที่ดูไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ารังนี้จะเอาได้ไหมหรือว่ายังไงนะเดี๋ยวเราไปไปดูกันนะครับ แต่อันนี้โอ้โหน่ากินมากเลยอะ
พัดมัน
นี่ฮะทุกท่าน
ไอ้นี่เลย
ทางเดินเรา ต้นไม้ต้นนี้คือต้นไม้ที่เป็นความทรงจำเลยนะเนี่ย
ใช่
เป็นเอกลักษณ์ตรงนี้เลย
เยอะเลยมีแต่รอยลูก
ต้นใหญ่ถ้ามาตรงนี้คือสุดสุดทางบ้านเราแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเขตภูเขาเนาะ
ใช่
หน่อยหนึ่งเป็นที่หน่อยหนึ่งแล้วก็จะเป็นภูเขาทางโน้นเคยขึ้นภูโน่นผมเคยขึ้นไปนะ หลายปีแล้วแหละ
นี่นี่
ตอนนั้นขึ้นไปหาของป่า
ใช่
พวกหอยเขาพวกอะไรก็ขึ้นมาหาทางนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
หอยเขานี่คือหอยแบบหอยหอม
ใช่ที่เขาขายกัน
หอมมากแบบ
ในตลาด
ผมมาแล้วผมต้องแบบโอ้ติดใจอยากกินนะครับแต่ว่าต้องรอฝนตก
กินหายเมาแล้ว
แล้วหอยเขาถึงจะออกมานะครับตอนนี้ไม่มีฝนก็เลยอดนะฮะตกหน้าหน้าไหนมันก็ออกใช่ไหม
ใช่ครับ
เอานะคือเป็น
ถ้าถ้าตกแรงๆอะออกถ้าตกติดต่อกันประมาณสองวัน
อ๋อ
โอ้
วันนั้นอ่ามาเจอฝนโอ้ยดีใจใหญ่เลยว่าจะได้กินหอยเขาที่ไหนได้
ที่บ้านไม่ตก
ฝนที่บ้านไม่ตกตกแต่ที่อื่นพระอาทิตย์ส่องแสงแรงกล้านี่ฮะเราใกล้ๆแล้วใกล้ตีนเขาฮะ
จะใส่จาน
เดี๋ยวมันจะเปื่อยดิรอแป๊บนึงอันนี้เขาอะไรนะเขาเรียกตัวภูเขาอะไร
อันนี้เขาก็เรียกเขาสีนวลนะครับ
เขาสีนวลอ๋อผู้ดอกอะไรขาวๆต้นไม้เยอะเนาะต้นไม้เยอะเลยมาแล้วเราขึ้นเขาเพราะเรารักเขานี่โขดหินหน้าฝนนี่มาแถวนี้ไม่ได้หรอกน้ำเยอะใช่ไหมแถวนี้เต็มหมดแหละนะครับน้ำแถวนี้เนี่ย
ทางนู้นแล้วทางนู้นมันลงทางนี้
ฮะ ฮึบโอ้ย ขึ้นเขากันอันนี้เป็นทางเดินปกตินะฮะของชาวบ้านที่นี่ เขาก็ขึ้นมาหาอยู่หากิน
ทางไปเขาบู
ทำอย่างนี้
ถ้ำหมีเหรอ ทางโน้นนะนะ ทางขึ้นเขาไป เป็นไงพี่บุโชว์รัง ทางขึ้นเขา ไปไหมกล้าขึ้นเขาไหม
กะ
ไปตามพี่เบียร์ไป โอ้ดูก้อนหินสวยงาม
เหมือนผึ้งมันจะหายเมาแล้ว
แถวนี้น้ำ ฝนหน้าฝน
ฝนตกแรงน้ำเยอะนะ
น้ำเยอะเต็มเลยหินพวกนี้ก็คือ ฝนเอามา ฝนน้ำชะเอามานั่นเนี่ย
เออ
เขาเรียกว่าน้ำปลาไหลหลาก
น้ำเปล่าเลยล่ะ
น้ำป่าไหลหลาก ทางน้ำลงมา
มันเป็นลำธารเลย
เป็นลำธาร ลำธารนี้ก็จะตัดลงไปสู่หลังบ้านยายนะหลังบ้าน ที่เราอยู่กันนะครับ ไหน
ไอ้นี่เบียร์เห็นอะไรดำๆเห็นไหมเหมือนรังผึ้งหลวงเลยเห็นไหม
ฮะ พึ่งหลวง
นู่นอ่ะ
อู้ตรงนั้นน่ะ
ใช่
อุ้ยอย่างใหญ่อะ
ไหนอ่ะ
อุ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยเบียร์เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ
เหรออุ้ยใหญ่มากเลย
นู่นอ่ะ
ไหนอ่ะ
เข้าไปดูไหม
ไปครับลองเข้าไปดู
แต่ว่าเราคงไม่กล้าเอาหรอก
ผมก็ไม่กล้าเอาเหมือนกันหรอกเพราะมันกลางวันพี่
กลางวันใช่ไหม
ใช่
ต้องพาเข้ามาแต่ไปดูก่อนว่ามันใช่ไหม
อืม
รังใหญ่มากเลย ขนาดมาเพิ่งเห็นใช่ไหม
ใช่ผมก็เพิ่งเห็นผมมองมันจะ
เราเพิ่งเห็นนะครับเห็นผึ้ง
ฝายพังแล้ว
นี่ฝายโอ้นี่ฝายชะลอน้ำเนาะ
ใช่
โอ้ด้านนู้น
ใช่ไหม
โอ้สวยจัง
หรือว่ารังอะไรรังนกหรือเปล่า
ไหน
โอ้นู่นโอ้ยละ
รังอะไร
รังกะโลก
รังกระรอกเหรอ
ใช่
อ๋อ
ไหน
เหรอ ไหน
ไหนดักกระรอก
นี่ไง
อ๋อดำดำ
นี่ไง
มันจะดำดำอ๋อไม่ใช่ออกใช่ไหม
แต่มองคล้ายๆผึ้งเลยนะ
อ๋อ
พี่เอกแต่รังนกเยอะนะ ที่พี่เอกเห็นนะเทียบเลย
หึ รังนกเหรอ
อืม
รังนกเล็กๆเนาะ มีไข่หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดู ให้ดูเฉยๆนะจ๊ะ
นี่ไงตรงนั้นอ่ะ
นะพี่เอกนะ
มีไข่ไหม
ยิ่งเฉยยิ่งเดี๋ยวโดนผึ้งต่อยอยู่ เฮ้ยพ่ออันนี้เป็นรูแบบ
อันนี้ไม่น่ามี
perfect เลยอ่ะ
อะไร perfect
นี่ไงวงกลมแบบ perfect วงกลมแบบพอดี
เราไปดูรังผึ้งกัน
ไป
อยู่ตรงนู้น
แล้วเข้ามาทำไม
หื
ขึ้นไปรังผึ้งหลวง แต่รังมันน่ะใหญ่กว่านี้นิดนึงแต่ไม่รู้ว่าใครเอาไปแล้ว
ว้าว
ไม่ทัน ไม่ได้ดูเลย
โดนแล้ว
นั่นรังอะไรนะนะ
เมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนไม่ได้นี่
อ๋อมีคนเอาไปแล้ว
ใช่เนี่ยเห็นไหม
<laughs> ก็เหลือตัวเขาเล็กเอ่อนิดเดียวเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อเหลือแค่นี้เอง
<laughs> ไม่ทัน
<laughs> ไม่ทันเนาะ
ไม่ทันเขา
ลูกใครเอาไป
เห็นไหม
เห็นไหมเอ่ย
เห็นอยู่
นิดเดียว
มีอยู่นิดเดียว
ไปทางนั้นก็ไม่ได้
ครับ
กลับ แต่รังเดียวก็โอเคแล้วแหละหวานแล้วใช่ไหม อร่อยหวานนะฮะตอนนี้ ได้มาแค่หนึ่งรังนะฮะทุกท่านแล้วก็เดี๋ยว กลับบ้านแล้วเพราะว่ารังนี้ที่เห็นไว้
ไม่ทัน
ไม่ทันนะครับมีคนมาเอาแล้ว นะงั้นก็
ไปเรา
กลับทางไหนทางเดิมเนาะ
เดิน
นะจะกลับแล้วนะฮะจะออกจากป่าแล้วนะฮะทุกท่าน
กูเอ้ยไม่ทันเขาเลย
ชิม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 สักหน่อยดิ
อ่ะ
ว่าอร่อยไหม
อร่อยเลยน้ำผึ้งออกมาเยอะมากเลย
อือ
น้อง
ยังช่ำ
กินผึ้งเข้าไปด้วย
แกะแกะแกะกินเลยเหรอ
อืมแกะ
ยังไงมันจะพังไหม
มันฉีกแล้วอ่ะ
เจ้า
ทีเนี้ย
ขอลองแกะดู
โอ้ดูดูดูน้ำบอสน้ำ น้ำพึ่งฉ่ำมากเลย
อืมอืมอืม
โอ้โห ย้อยย้อยย้อยเคลียร์นี่ก่อน
อืมแกะใส่นี่นะ แกะใส่นี่ได้ไหม
หวานเจี๊ยบ เอาใส่จานไว้เลยใส่จานแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวจะทำให้ผม
นี่ เอาวางไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเผื่อเขาอยากเห็นว่ามันอยู่ยังไง
หวาน หวาน
โอเค
โอเคเอา นี่แหละฮะเราพร้อมเสิร์ฟ
บู น้ำหวาน
ดีน้ำหวานโอ้เลียถุง
อ่า
<laughs> เลียถุงเลยอร่อยหวานใช่ไหม
อือฮึ
โอ้โหพี่น้องดูกิ้งกือ ตัวใหญ่มากกิ้งกือที่นี่ ดูดิ ตัวใหญ่ กิ้งกือตัวใหญ่เนาะ ตัวยังใหญ่เลยแถวบ้านผมตัวเล็กกว่านี้นะเนี่ย แถวนี้กิ้งกือตัวใหญ่มากเลย โอ้ ธรรมชาติยังสดใสสวยงามอยู่ ท่าน
นะลังจะล่างหน่อยลังออก
เห็นอีกหนึ่งรัง โอ้นู่น อย่าบอกว่าไปดูรังที่เขาเอามาแล้วก็ส่องมาเห็น ว่าตัวแม่เขาบินมาจากไหน มาอีกตรงนี้อีกหนึ่งรัง แต่ว่าอันนี้เหมือนจะร้างแล้วเนาะ
ลังเล็ก ครับจะล้างแล้ว
สีน้ำตาลเดี๋ยวอ่ะงั้นก็จัดอีกหนึ่งผลงาน สำหรับการเอาผึ้งวันนี้เนี่ยเป็นรังที่สอง นี่
นี่คือตัวใหญ่
ปีนเหรอ โอ้โหพี่เบียร์นี่ ปีนแล้วครับปีน โหระวังเด้อ อ๋อเป็นต้นมะขามพอดีเนาะกิ่งเหนียว โน่นวีเบียก็ พ่นควัน สามารถพ่นควันได้
มังกร โอ้ดึงออกมาแบบนี้เหรอ
อืม
อ๋อ กิ่งไม้ไผ่อะนะ ไอ้กิ่งมะขามอะ
ใช่ครับ
น่าจะหักยากนะ
มันเหนียวอ่ะ
อุ้ยแม่เสียงแมว
เนี่ยขอมีดหน่อย
เอามีดนะ เดี๋ยวนะ ฟันก๊อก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 
อ๋อ พึ่งเต็มเลย
อ้าว อู้เสียง เสียงดังฟังชัด อู้ อู้เหนียวเลยกิ่งมะขาม แกะแกะเซาะเลยได้ปะ เฮ้ยได้แล้ว เบามนุษย์ควัน เฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้ยได้แล้ว โอ้จะรางแล้วจริงๆเนาะ
วางไว้
รางเล็กแต่ว่าเขา
โอ้โหโห
จะรางแล้ว
แต่น้ำหวานมันยังมีเด็ก
ยังพอมีอยู่เนาะ
ผมขอดังนั้นอ่ะ
อาโยนลงมาเลยมีดโอเค
หรือขอกินให้รังนั้น
ข้างบนเป็นรังกระรอกอะข้างบนนู่น
ใช่ครับ
โอ้โห
กระรอก
รังกระรอกกระรอกก็มีเยอะนะตอนนี้ อ่าไหน โอ้
อยากกินเนื้อกระรอก
เมา
เบอร์ครับตัวสี่
คน คนเนี่ยเมาตอนนี้ <laughs> เมากว่าผึ้งเนาะเป็นผึ้งไหน
บอก
โอ้เหมือนเหมือนแบบว่ามันจะร้างแล้วเนาะ
ยา
ใช่ครับ
อืม อืม
เออ นึกขอกินนะดังนั้นอ่ะ
จางแล้ว
จะร้างแล้วไม่มีไม่มีตัวแม่เขาแล้วล่ะ
อืม
นะ
มีน้ำหวานไหม
แทบจะไม่มี
โอ้จะไม่มีแล้ว
มา ขอบีบดูดิ
ไม่มีแล้ว
ไปเดี๋ยวเอาไปทำไอ้นี่ให้ยาย
ได้ไป
แต่มันก็ยังชื้น
ขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้งเหรอ
ใช่ที่ยาย
ยายก็ทำขี้ผึ้งได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอ้
อ๋อ
เอาไว้ทาปาก
ไว้ทาปากอ๋อมีประโยชน์อีก
หน้าหนาว ใช่ครับ
ไปทำขี้ผึ้งทาปาก
เริ่มมาเลยทางนี้
ไป ลุยเลยย่าแล้วมันจะทะลุแล้วนิดเดียว อึ๊บ
โอ้ยมันเกี่ยวน้ำผึ้งไป
อ่า
เราไม่เกี่ยว
โอเค
ช่วยน้ำผึ้งสำเร็จ
รอดพ้นแล้ว สำหรับ
เหมือนรังมดแดงเลย
ภารกิจพิชิตรังผึ้ง เย้ เรียบร้อยฮะแล้วเดี๋ยวเราจะ กลับบ้านแล้วนะทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย พี่บูบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินน้ำหวานอยู่
นู่นนู่นนะครับหมู่บ้าน อยู่ฝั่งนู้น ชิบชิบชิว